คุณกำลังเยาะเย้ยฉันอยู่ใช่ไหม กว่าเยาะเย้ยฉันที่แต่งงานกับคนพิการ ไม่สามารถพูดได้ คนใบ้ที่ไร้ค่า ตระกูลมั่งคั่งอันดับหนึ่งของกรุงปักกิ่งคืออะไร ข้างนอกไม่รู้ว่ามีคนเยอะขนาดไหนที่เยาะเย้ยฉัน แต่งงานกับคนใบ้ที่ไร้ค่า เยาะเย้ยว่าฉันเป็นคนโง่ เยาะเย้ยว่าฉันเป็นแจกัน อ่า ใช่ ก็คือสายตาแบบนี้ ฉันไม่ชอบเลย ถ้าคุณไม่เห็นฉันในสายตา งั้นฉันจะขุดมันออก อะ ที่แท้ฉันใช้ชีวิตอยู่ในนิยายจริงๆ หรือยังเป็นคนที่หาเรื่องใส่ตัวอยู่เรื่อย สุดท้ายถูกไล่ออกจากตระกูลมั่งคั่ง ตายอย่างน่าสังเวชบนถนนในฐานะตัวร้าย ไม่ได้ สามีจากตระกูลมั่งคั่งหล่อและร่ำรวย ยังไม่สามารถพูดได้ นี่มันแตกต่างจากการถูกลอตเตอรี่ยังไงกัน ฉันต้องชีวิตที่มีอยู่ในตอนนี้ พยายามหลุดพ้นจากการควบคุมของเนื้อเรื่อง สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเฟิงเยี่ยน คุณนาย หรือให้ฉันจัดการเองดีกว่า อาจารย์จางขอโทษนะ สมองของฉันเพิ่ง ก็ถือว่าฉันสมองไม่ดี นี่คือสิ่งที่ฉันทำเอง หรือให้ฉันจัดการเองดีกว่า ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว ให้ฉันมาเถอะ คุณนาย ทำไมเหมือนเปลี่ยนเป็นคนอื่น เฮ้ ลู่ลู่ ฉันรู้ว่าเฟิงซ่งไปทำงานต่างจังหวัดไม่ได้บอกเธอ เธอรู้สึกอึดอัดในใจ ถ้ามีอะไรให้ระบายออกมาเถอะ การแต่งงานกับคนใบ้ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ ฮึ่มอยากยุยงฉันอีกแล้ว ไม่มีทาง คนใบ้เป็นอะไร คนใบ้ก็ดีคนใบ้ก็ดี การแต่งงานกับคนใบ้ไม่มีการทะเลาะ อีฟ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ยังไม่ทันได้เริ่มก็แพ้ซะแล้ว เขาจะทำเป็นไม่ได้ยินได้ไหม ฉันไม่อยากทะเลาะกับเธอ เธอเองก็ทำให้บ้านปั่นป่วนได้ เธอกลับมาแล้วเหรอ ไม่ใช่ว่าต้องไปทำงานต่างจังหวัดเหรอ กลับมาก่อนกำหนดเหรออาฉันช่วยเธอนะ ไม่มีเหตุผลที่ดีในการเอาใจ ไม่มีเรื่องดีแน่นอน สัญญาการแต่งงานที่คุณปู่จัดไว้ ไม่สามารถยกเลิกได้ งั้นก็ถือว่าเธอเป็นคนแปลกหน้าในบ้านเดียวกันก็พอ งั้นจะทานข้าวเย็นด้วยกันไหม กินเถอะ กินให้มากหน่อย ต้องบำรุงร่างกายให้ดี ใบ ใบ บ้า เธออยากทำอะไรอีกแล้ว เดิมพันสักหน่อย ต้องการหลุดพ้นจากจุดจบที่น่าสังเวช ก็ต้องลงมือทำด้วยตัวเอง เอาใจผู้สนับสนุน สวย ช่างเถอะ ขอแค่ไม่ทำให้ทุกอย่างยุ่งเหยิง มื้อนี้ ก็ไม่ใช่ว่าไม่สามารถกินได้ ยินดีที่จะกินข้าวด้วยกัน ความสัมพันธ์ของเรายังมีหวัง ดีจัง งั้นฉันไปบอกป้าจาง รอให้เสร็จแล้วฉันจะเรียกคุณ โอ้ ถ้าคิดดูแล้วนี่ควรจะเป็นครั้งที่สองของเรา ที่ได้กินข้าวด้วยกันใช่ไหม หรือจะเป็นครั้งที่สาม ใช่แล้วเป็นครั้งที่สาม กลับไปที่บ้านใหญ่ มื้อนั้นฉันเกือบจะนับไม่รวม กินไม่พูดนอนก็ไม่พูด ช่างเธอเถอะ ขอแค่ไม่ทำให้ทุกอย่างยุ่งเหยิงก็พอ แน่นอนว่าไม่มีเจตนาดี หรือว่าเขาก็คิดว่าอาหารไม่เผ็ดพอ ยังไม่พอ เผ็ดมาก เดี๋ยวก่อน คุณไม่กินเหรอ โอกาสที่เราจะเจอกันในชีวิตประจำวัน ก็ไม่ค่อยมี วันนี้คุณอยู่บ้านพอดี ไม่อย่างนั้น เราคุยกัน พูดคุย คำที่ละเอียดอ่อนและต้องห้ามแบบนี้ คุณผู้หญิงกลับพูดออกมาได้ เธอใช้วิธีอื่นในการดูถูกฉัน เตือนว่าฉันเป็นคนใบ้ ดี แบบนี้ ฉันพูดให้เธอเขียน แล้วเธอเลือกคำถามที่อยากตอบ เขียนออกมา ดีไหม เธอจริงจังที่จะคุยกับฉัน ได้ ตัวอักษรของเธอสวยจริงๆ โอ้พระเจ้า เธอฝึกเขียนด้วยปากกาหรือเปล่า อิจฉาจริงๆ ถ้ารู้แต่แรก ตอนนั้นฉันก็ฝึกบ้าง ป้าจางใส่อะไรในอาหารกันแน่ เผ็ดขนาดนี้ อ้า นี่ไม่ใช่คำถามแรกนะ ใช่ ฝึกมาสักระยะหนึ่ง จริงๆ แล้วต้องฝึกอย่างจริงจัง ถึงจะเขียนออกมาได้ ปลายพู่กัน คุณครูไม่หลอกฉัน งั้นคำถามที่สอง เธออยู่ในกรุงปักกิ่งกี่วันต่อเดือน โอ้ วงเล็บไม่ได้หมายถึงการตรวจสอบนะ แค่สงสัย ต้องบอกว่า ในเรื่องรูปลักษณ์และบุคลิกภาพ เฟิงเยี่ยนไม่มีที่ติจริงๆ คุณปู่บอกว่าเฟิงเยี่ยนเป็นโรคไม่พูด ถ้าเขาหายจากโรค เขาจะพูดได้ไหม เขาจะเป็นประกายขนาดไหนนะ ช่วงนี้ไม่มีการเดินทาง คำถามสุดท้าย 9136 เคารพ จริงๆ แล้วฉันเป็นคนช่างพูดมาก แต่ถ้าฉันเก็บคำพูดไว้ไม่ให้พูด งั้นฉันจะรู้สึกไม่ดี ดังนั้น ถ้าเป็นแบบนี้ คุณจะรู้สึกไหม ฉันรำคาญ จะยังดี เปรียบเทียบกับการบ้า คนช่างพูดก็ไม่ใช่ว่าจะรับไม่ได้ อ้าแล้วก็ยังมี ที่แท้คุณเมื่อกี้ต้องการดื่มน้ำเหรอ คุณทานเผ็ดไม่ได้ งั้นทำไมคุณไม่บอกแต่แรก เขียนลงไปให้เร็วหน่อยสิ ขอโทษนะ งั้นฉันจะบอกจางในครั้งหน้า ให้เธอใส่พริกน้อยลงหน่อย คุณยังดื่มอยู่ไหม ดื่มหน่อยเถอะ วันนี้เธอ ดื่มหน่อยเถอะ ดูเหมือนว่าจะไม่เหมือนเดิมแล้ว จำไว้ สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเฟิงเยี่ยน แบบนี้ก็ดีแล้ว ถ้าเกิดถูกเนื้อเรื่องควบคุม เมื่อเห็นสมุดโน้ตก็จะสามารถรู้สึกตัว ข่าวดี เฟิงเยี่ยนบอกว่าไม่รำคาญฉัน นี่คือสัญลักษณ์ของมิตรภาพ ฉันควรพยายามต่อไป ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น งั้น ก็เริ่มจากการใช้เวลาว่าง มาสร้างความสัมพันธ์กันเถอะ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าให้ได้ ทำอาหารเช้ารูปหัวใจให้เฟิงเยี่ยน อะอะอะน่ารำคาญจริง ฮ่าฮ่ายังตื่นสายอยู่เลย สวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้หญิง สวัสดี คุณผู้หญิงตื่นแล้ว แผนกอาหารเตรียมอาหารเช้า คุณผู้หญิง ขอแนะนำให้คุณรู้จักกำหนดการของคุณในวันนี้ เช้านี้ได้จัดคอร์สโยคะให้คุณแล้ว หลังจากคอร์สโยคะ คุณได้นัดคุณจาง ไปเล่นไพ่นกกระจอกกับคุณหลี่ ได้จองให้คุณแล้วตอนเที่ยง ของมิชลิน ร้านอาหาร3ดาว ตอนบ่าย คุณได้นัดเพื่อนสนิทไปเล่นกอล์ฟ หลังจากเสร็จแล้ว ได้จัดการนวดสปาไทยให้คุณแล้ว มื้อเย็น คุณสามารถกลับบ้านไปทานได้ ทีมเชฟอาหารตะวันตกที่เพิ่งมาถึง เป็นคนฝรั่งเศส ขอให้คุณดูด้วย ช่างแต่งตัววันนี้ เครื่องประดับที่จัดให้คุณ ฉันคงยังไม่ตื่นเต็มที่ คนเราจริงๆแล้วไม่ควรตื่นเช้าเกินไป คุณผู้หญิง ช่วยเลื่อนการนัดหมายเหล่านั้นให้ฉันด้วยนะ ฉันจะไปทำงานตรงเวลาในอนาคต อะแผนกคนขับเตรียมพร้อม ส่งคุณผู้หญิงไปทำงาน คุณผู้หญิงดูว่าต้องใช้รถคันไหนวันนี้ ตามที่คุณสั่ง คุณชายได้ซื้อเพิ่มอีกแล้ว รถโรลรอยสองสี รถเฟอร์รารี่3แบบ ทำบาปจริงๆ ตื่นจากความฝันในขณะที่ใกล้ตาย ภรรยาตระกูลมั่งคั่งคือฉันเอง ถ้าฟุ่มเฟือยแบบนี้ต่อไป ไม่ช้าก็เร็ว ฉันจะถูกไล่ออก ไม่ต้องใช้สิ่งเหล่านี้ สิ่งนี้ ฉันมีสัตว์พาหนะของตัวเอง